Sport Rider วันนี้มาเก็บงานนะครับ หลังจาก overhaul เครื่องชุดใหญ่เฮียต้าไปเรียบร้อย ลืมครับ มันจะมีอีกอาการหนึ่ง เป็นทุกคัน เป็นทุกคันนะครับ คือโช้คเสื่อมหนักด้วยนะเนี่ยนะครับ วิธีการส่วนใหญ่นะ คนเราก็คือต้องพกไม้ไผ่พกกันไว้ เนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ย แต่ถ้าไม้ไผ่หลุดมานี่คอหักได้เลยนะ อันนี้คือโช้คพวกนี้มันก็หลายปีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจัดการวันนี้มาเปลี่ยนโช้คนะครับ ก็ สังเกตดิรถรถประเภทนี้จะพกไอ้ไม้ไผ่กันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นต้องต้องยึดดีๆด้วยนะ หล่นนะพั่วนี่คอหักไม่คุ้มเลยนะครับอ่ะโอเคครับวันนี้มาเปลี่ยนโช้คครับ โชคนะครับ อันนี้ก็นานหลายปีแล้วครับ ประตูนี้หนักมากเลยนะครับ ก็แจ้งนะครับ เปลี่ยน โช้ค ฝาท้ายนะครับ พวกนี้ก็มีอายุอีกนะครับโชคฝาท้ายอันนี้ผมเปลี่ยนมานานมากแล้วนะครับ ไม่ต่ำกว่า หกเจ็ดปีมั้งครับ อันนี้ ไม่สะดวกครับที่จะใช้ไม้ไผ่ค้ำตลอดเวลา ตรงรุ่นนะครับ ใส่เข้าไปก็ได้เลยนะนี่ถ้าปล่อยปุ๊บนี่ช่างคอหักเลยนะ โคตรหนักเลย อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับช่างอ่าโอเคช่างลองง้างใหม่อ่าโอเค นะครับนี่นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วเพราะโช้คนี้ตัวนี้เป็นตัวรั้งดึงขึ้นไปนะครับไม่ให้มันงับลงมาง่ายๆโอเคจบครับ ก็เลิกใช้ไม้ไผ่ไปใช้ตังแทนนะครับ